สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานแม่บ้านนะคะ ประจำที่โรงพยาบาลราชธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยงานนี้รับเพศหญิงอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีนะคะ สำหรับใครที่มองหางานแม่บ้านอยู่ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท พี พี เอ็น Clean Service จำกัดค่ะ รับสมัครพนักงานแม่บ้านประจำโรงพยาบาลราชธานีนะคะ จำนวน ยี่สิบ อัตราค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ เป็นเพศหญิงค่ะ อายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี มีความรับผิดชอบสูงค่ะ และขยันอดทน มีใจรักงานบริการ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ สามารถปฏิบัติงานเป็นทีมได้ค่ะ แล้วก็สามารถทำ โอ ที ล่วงเวลาได้ สามารถเข้ากะได้ มีประสบการณ์งานแม่บ้านและก็ตั้งใจเรียนรู้นะคะ ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ งานนี้สมัครฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย โดยจะมีประจำนะคะที่โรงพยาบาลราชธานีอยุธยาค่ะ แล้วก็ราชธานีโรจนะ ซึ่งแล้วแต่ว่าจะได้เลือกไปที่ไหนนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครค่ะ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท พี พี เอ็น Clean Service จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่ทับหนึ่ง ค่ะ หมู่หนึ่ง ตำบลอุทัย อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สาม นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด อันนี้คุณแปะนะคะ และเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ เก้า แปด หนึ่ง สาม แปด สาม แปด คุณเล็กค่ะ เพื่อนๆที่สนใจสมัครโทรไปติดต่อได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ